นะคะสำหรับการจัด Big Cleaning Day ของโรงพยาบาลของเราในวันนี้ค่ะ เวลา 13:30 ท่านผู้อำนวยการจะมาถึงบริเวณสถานที่จัดงานที่นี่นะคะ อาจารย์ก็จะกล่าวรายงานโดยท่านรองนะคะ เสร็จแล้วพอกล่าวเปิดงานเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะกลับไปทำ Big Cleaning Day ของหน่วยของเราเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้อำนวยการแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยจะแบ่งสายออกนะคะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมให้กำลังใจกับทุกพื้นที่ที่ทำ5 ส.ในวันนี้นะคะ โดยมีแปลนแล้วก็อาจจะมีเป็น ผู้ที่นำไปนะคะ ก็ฝากส่งกำลังใจไปให้กับลูกทีมด้วยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะทยอยนะคะวันนี้เนื่องจากว่าเราทำการสะสางนะคะ เชื่ออย่างยิ่งเลยว่าเราจะเห็นเลยว่าหน่วยเราเนี่ยมีขยะที่ไม่ได้ใช้หรือว่ามีของที่ยังเป็นประโยชน์ได้อยู่นะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้สะสางนะคะ เพื่อให้หน่วยของเรา
ค้นพบเอกสารตั้งแต่สมัย ผู้อำนวยการท่านแรกๆอยู่นะครับนะพศดูโอ้โหแบบย้อนไปนานมากแล้วก็ไม่ใช่เพราะเอกสารที่ต้องเก็บเลยแต่ว่าไม่มีใครไปสะสางมันนะครับผมแล้วตู้ห้องผู้อำนวยการเนี่ยค่อนข้าง มีพื้นที่เหลือก็เลยไม่มีใครทิ้งนะครับแล้วผมต้องถามตัวเองว่าผมอยู่1 ปีที่นี่แต่ผมจะใช้มีโอกาสได้ใช้เอกสารพวกนี้ไหมถ้าไม่มีผมทิ้งหมดนะครับมีข้อกฎหมายต้องเก็บไหมหน้าที่ผู้อำนวยการไม่ได้เก็บเอกสารเพื่อเป็นข้อกฎหมายนะครับข้อกฎหมายไปเก็บที่อื่นไม่ใช่ห้องผู้อำนวยการนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเราสามารถที่จะแยกแยะสิ่งต่างๆได้เนี่ยสะสางได้นี่ก็จะทำให้พื้นที่ของโรงพยาบาลเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นเราจะต้องไม่ต้องเสียเงินซื้อตู้เก็บของซื้ออะไรมากมายนะครับผมให้ทำทุกอย่างให้เหมือนกับบ้านเรานะพื้นที่เล็กๆเนี่ย แล้วอยู่ได้อย่างจำกัดในเวลาที่สมมติตัวอย่างว่าเสื้อผ้าเนี่ยถ้าซื้อเสื้อใหม่มาถ้าตู้มันจำกัดมันก็คงต้องมีเสื้อเก่าออกไปบ้างไม่งั้นก็ใส่ตู้ไม่ได้นะครับถ้าบ้านไหนไม่เคย ระบายของที่เป็นของเดิมๆออกไปเลยเนี่ยบ้านนั้นก็จะเป็นสภาพเหมือนกับห้องเก็บของไม่ใช่บ้านนะครับผมนะกิจกรรมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ใหญ่นะครับน้องเอกกาญจนาที่เป็นคนริเริ่มไอเดียว่าควรจะมีกิจกรรมนะฮะเนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะครับเพื่อเป็นการทำที่รำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาวีรเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับผมในกิจกรรมวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีพลังกายพลังใจมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะทำดีเพื่อพ่อนะครับผมเป็นกิจกรรมที่เห็นความสมัครสมานจำกัดขอบคุณอาจารย์กิติศักดิ์นะครับที่รับลูกมานะครับดำเนินการได้ในเวลาที่ค่อนข้างจะกระชั้นชิดแต่อย่างที่บอกนะถ้าเป็นวันเป็นโอกาสพิเศษเนี่ยไม่ว่าจะยังไงเวลาน้อยเท่าไหร่เราก็ทำเก็บงานเต็มที่นะครับ ผมขออวยพรให้กิจกรรมวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับเคลียร์พื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะฮะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกสอตัวแรกมาแล้วสสารนะครับ สะดวกมาด้วยอาจารย์ภูริเน้นนะครับเรื่องของการเก็บของต่างๆให้มี first in first out ที่ดีนะครับผม มีอะไรอีกครับผมสะอาดสะดวกนะครับแล้วก็สุขลักษณะนะครับผมแล้วก็สร้างนิสัยแต่มีอันหนึ่งที่รองเภสัชอ่านรายงานไม่อยู่ในสอนี้แต่มีความจำเป็นเพราะเราเป็นโรงพยาบาลนะครับก็คือเรื่องของความสวยงามมีภาพลักษณ์ที่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็น6 สนะครับผมนะทำให้ได้ชัดเจนอย่างนี้แล้วมันจะเป็นภาพที่ดูภาพที่น่าอยู่สำหรับโรงพยาบาลของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมและเดี๋ยวผมจะแยกย้ายกับท่านรองผู้อำนวยการนะครับไปเยี่ยมกับหน่วยต่างๆให้ทั่วถึงทั้งโรงพยาบาลนะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าสหไม่ได้ตามผมเดี๋ยวผมจะกลับไปดูสหด้วยว่าที่ห้องสหเก็บเรียบร้อยไหมนะคือวันนี้กิจกรรมเนี่ยที่อยากจะทำของหน่วยเพราะว่าเป็นโอกาสอันดีนะที่จะเคลียร์พื้นที่ของเราแล้วก็สตาร์ทต้นปีก็มาครับให้สวยงามนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day ณ บัดนี้ครับผม
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นอย่างสูงค่ะเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเคลียร์โพเดียมนิ่งนะคะ
อันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ของเรานะครับ
อยู่ในแถวก่อนนะคะอยู่ในแถวก่อนนะคะ โอเคตอนนี้ตากล้องจะเปิดเป็นโหมดวิดีโอนะคะโหมดวิดีโอนะคะเราจะแสดงพลังด้วยการส่งเสียงออกมาว่าวันนี้เราจะทำอะไรเป็นความดีเพื่อพ่อของเรานะคะพร้อมนะคะเอาแบบที่ซ้อมเป๊ะเลยนะคะพร้อมนะคะโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
Beginning Day 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ
และ
สร้างนิสัย
เพื่อโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราสวยงาม